ขออนุญาตกล้องผมนะครับหนึ่งสองสามครับ อีกครั้งนะ
ประชาหมูเด้ง แต่หมูเด้งที่นี่
ครับงบประมาณบางส่วนก็ได้จากทางจังหวัดนะครับที่จัดสรรมานะครับ
ครับ
แล้วก็บางส่วนก็ได้จากทางอำเภอแล้วก็
ท่านนายก
ทางเทศบาลครับท่านนายกครับครับผม
ครับผม นะฮะโชคดีเหลือเกินชาวสัตหีบนะฮะมีผู้ใหญ่ที่ ที่ทุกท่านเลือกมาแล้วไม่ผิดหวังว่าท่านดูแลทุกคนเป็นอย่างดีแล้วก็กำลังเตรียมการอยู่ในขณะนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับนี่ผมอยากให้ทุกคนดูครับเนี่ยกำลังเร่งทำเลยนะฮะ เร่งทำให้เสร็จคาดว่าเร็ว หนึ่งห้องจะไม่ให้อยู่ติดกัน
ใช่ครับผม
รับเด็กเล็กหรือเด็กใหญ่ครับท่านครับ
เด็กเล็กครับผมฮะ
คือต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เราเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจะหนักขึ้นหรือน้อยลงเราตอบไม่ได้แต่สิ่งที่เราเห็นในวันนี้ผมดีใจมากพอได้มาลงพื้นที่ได้เห็นท่านนายอำเภอท่านนายกรวมถึงทุกท่านเนี่ยเตรียมการรับมือเป็นอย่างดี ไม่มีใครอยากให้สถานการณ์รุนแรงขึ้นครับแต่ถ้าเกิดมันรุนแรงเราเตรียมพร้อมครับมือตรงนี้พอมาเห็นความใส่ใจของท่านนายอำเภอท่านนายกในการที่จะเตรียมรองรับชาวบ้านเตรียมรองรับเด็กๆที่ที่จะต้องอยู่ห่างจากพ่อแม่แล้วทุกจุดเนี่ยสะอาดให้ความใส่ใจผมดีใจตรงนี้มากครับที่ได้มีโอกาสมาเห็นแล้วก็ดีใจที่ตัวเองได้มีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆที่อาจจะไม่สามารถเทียบเท่ากับที่พ่อเมืองต้องคอยดูแลต้องคอยทำงานหนักนะฮะก็ได้นำข้าวสารบางส่วนนำของบางส่วนจากคุณผู้ชมเนี่ยนำมามอบให้นะครับก็ก็รู้สึกดีใจครับที่เห็นมี เจ้าหน้าที่นะครับผมหน่วยงานรัฐเนี่ยครับลงมาดูแลทุกอย่างเลยครับ คือริวมองว่าตอนนี้ไม่ว่าใครทุกคนนะครับท้อหมดนะครับทุกอาชีพทุกสาขาทุกการงานท้อหมดครับท่านนายอำเภอเองก็ท้อทุกคนก็ท้อครับแต่ทุกคนไม่ถอยไงฮะเราไม่ถอยกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเมื่อมันเกิดแล้วอ่ะเรามีแต่ความเราต้องตั้งมือแล้วก็ตั้งรับมันถ้าเกิดคุณผู้ชมยิ่งเครียดยิ่งทุกข์มากร่างกายเราจะหลั่งอะดรีนาลีนตัวหนึ่งนะครับไปกระตุ้นให้เชื้อโรคมันยิ่งเกิดเร็วขึ้นลามเร็วขึ้นยิ่งเรานอนไม่หลับก็ยิ่งทำให้เราป่วยหนักขึ้นเราก็จะมีภาวะที่มีโอกาสติดเชื้อได้เร็วมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอย่านอนอยู่เฉยๆครับถ้าอยู่บ้านเราลุกขึ้นมาทำประโยชน์ทำประโยชน์ให้คนในบ้านก็ได้ถ้าอยู่บ้านแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำเพื่อสังคมนี่มาร่วมกับนายอำเภอมาร่วมกับท่านนายกที่ไหนก็ได้จังหวัดไหนก็ได้ในเทศบาลในตำบลของท่านนะครับลุกขึ้นมาเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมครับผมว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นพลังที่ดีที่สุดในขณะที่คนไทยกำลังเจอความทุกข์แต่น้ำใจของทุกคนน่ะมันจะทำให้ทุกคนพร้อมที่จะต่อสู้ไปด้วยกันครับ ครับ
สัตหีบและก็พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับ เพราะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะครับ ผมทราบดีนะครับว่ามันเป็นผลกระทบที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงนะครับ แล้วก็สิ่งหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ พี่น้องต้องต้องอดทนอดกลั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมนะครับในนามของอำเภอสัตหีบนะครับ รวมถึงท่านนายกนะครับ รวมถึงพี่ริวนะครับนะครับ เราขอยืนยันว่าทุกวิกฤตในครั้งนี้นะครับ เราจะฝ่าฟันและเราจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้เต็มที่เต็มกำลังความสามารถครับผม
เราเราพร้อมนะครับก็คือเน้นหนึ่งนะครับเรื่องอาหารนะครับเราเน้นเรื่องอาหารมากครับคือต้องส่งถึงสามมื้อนะครับเช้ากลางวันเย็นนะครับต้องถึงนะครับและสำคัญนะคือเด็กนะครับคือพ่อแม่ไม่มี เกิดติดเชื้อนะครับไม่มีคนดูแลเราต้องจะรับดูแลตรงนี้นะครับและมาตรการต่างๆเรื่องความสะอาดเราเน้นนะและระบบจัดการนะครับตอนนี้บูรณาการจากนะครับพนักงานของผมนะครับในเทศบาล เป็นกองช่างที่ต้องตัดหญ้าจับจอบครับตอนนี้ผมเปลี่ยนให้มาจับชุด พี อี มาฝึกการใส่นะครับ
โอ้โห
งานป้องกันนะครับ
ครับ
จากต้องถือหัวฉีดดับเพลิงตอนนี้พักไว้ก่อนมาสวมชุด พี อี ฉีดพ่นนะครับเปลี่ยนอาวุธตอนนี้ทุกคนต้องบูรณาการร่วมกันแล้วก็มื้อกลางวันมื้อเช้ามื้อเย็นก็มาจัดส่งเป็นพนักงานขนส่งนะครับเหมือนส่งของในตัวครับต้องเปลี่ยนเปลี่ยนลุคในการทำงานนะครับพนักงาน ออฟฟิศธุรการก็ต้องมาจับตะหลิวจากวางปากกาสักพักหนึ่งมาจับตะหลิวนะครับเทศบาลจะต้องบูรณาการกันเพื่อช่วยเหลือสังคมแบบนี้ครับผม
ครับ
ครับ ครับผม
ครับ